ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เปิดให้จองซื้อหุ้นกู้บริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเต็ม จำกัดนะครับ หรือรู้จักกันในนาม Lotus นะครับ ผู้นำในธุรกิจร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ โดยจะเสนอขายหุ้นกู้นะครับ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน เดี๋ยววันนี้นะครับ ดูให้จบคลิปนะ ท้ายคลิปมีวิธีการจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest ด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มจองซื้อในวันที่คลิปนี้ออนเลยนะครับ เพราะเป็นวันที่มีการเปิดขายวันแรกนะครับ หุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ชุด ดังที่บอกไว้ ชุดที่ หนึ่ง อายุ หนึ่ง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ สอง อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ สาม อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ สี่ อายุ แปด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ ห้า อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เปิดขายประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย จุดเด่นนะครับ บริษัทประกอบธุรกิจค้าปลีกภายใต้ชื่อ Lotus นะครับ เปลี่ยนชื่อจาก Tesco Lotus เป็น Lotus เป็นบริษัทในกลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ P เอ่อ หรือ ซี พี นะครับ โดยมีสถานะเป็นบริษัทในเครือซึ่งมีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ระดับสูงนะครับ ของบมจ ซี พี อ บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนประกอบธุรกิจค้าส่งภายใต้ชื่อนะครับ แมคโคร ถือหุ้นทางอ้อม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้นำในธุรกิจร้านค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับ ไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ของประเทศไทย ซึ่งมีทำเลที่ตั้งร้านที่ดี ซึ่งมีทำเลที่ตั้งร้านมากมายนะครับ โดยมีร้านค้าปลีกจำนวนกว่า สองพันห้าร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ ณ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า บริษัทเคยออกหุ้นกู้มาแล้ว หก ชุดตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานะครับ บริษัทไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ แต่มีอัต อ่า เรียกว่าเกรดนะครับ หุ้นกู้ อันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทและหุ้นกู้คือ A บวก เกรด A บวกเลย แนวโน้มอันดับเครดิตนะครับ จากความเสี่ยง แปด อันดับนะครับ เทียบเท่าหุ้นกู้อื่นๆ โดยทั่วไปนะครับ อยู่ระดับความเสี่ยงอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า จัดอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไป การจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ เพราะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดี วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้นะครับ ผู้ออกหุ้นกู้มีวัตถุประสงค์จะนำเงินที่ได้จากการขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ไปใช้เพื่อชำระหนี้ คืนเงินกู้จากสถาบันทางการเงินภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญนะครับบริษัทไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นนักลงทุนจึงอาจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทได้ยากกว่าปกตินะครับรวมทั้งมีข้อมูลย้อนหลังค่อนข้างน้อยโดยมีงบการเงินเริ่มจากวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่ ธุรกิจค้าปลีกมีการแข่งขันที่รุนแรงมีแรงกดดันจากการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะการแข่งขันจากคู่แข่งรายใหม่เข้ามาหรือคู่แข่งรายเดิมที่ขยายการดำเนินธุรกิจอาจทำให้เกิดแรงกดดันทางลบต่อราคาสินค้าซึ่งทำให้บริษัทสามารถเรียกเก็บจากลูกค้าได้ลดลงโดยหากไม่สามารถกำหนดราคาขายสินค้าในระดับที่แข่งขันได้อาจส่งผลในส่งผลกระทบในทางลบต่อรายได้และความสามารถในการทำกำไรของบริษัท อย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจและบริษัทสามารถรักษาความได้เปรียบ การแข่งขันและการกำหนดราคาขายสินค้าในระดับที่ย่อมเยาจากการที่บริษัทสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและการบริหารระบบห่วงโซ่อุปทานนะครับอย่างเข้มงวดและการจัดส่งสินค้าที่ลูกค้าต้องการ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยเงินต้นนะครับไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับหากลูกค้าต้องการขายก่อนกำหนด ให้ติดต่อธนาคารพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อธนาคารหรือบล.อาจไม่ได้รับซื้อไว้เองแต่ตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ในทันทีและหรืออาจไม่ได้ในราคาที่เท่ากับที่ซื้อมาหรือไม่ได้ราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับ อัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดณขณะนั้นหรืออาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้กรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะหักภาษีณที่จ่ายร้อยละสิบห้าตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับ เปิดให้จองซื้อวันนี้นะวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเมษายนสองห้าหกหกย้ำอีกครั้งหนึ่ง สามวันเท่านั้น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเมษายนสองห้าหกหกสามารถจองซื้อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส นะครับจองผ่านเว็บไซต์ได้เลย นะใครสนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวมีวิธีการจองนะครับรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้สามารถจองได้แล้วคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีอยู่ นะครับห้า ห้าชุดด้วยกันนะครับเลือกชุดไหนก็กดจองคลิกเข้าไป ระบุเลขบัตรประจำตัวสิบสามหลักเบอร์มือถือนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่าน เค พัท นะส่วนวิธีการจองนะครับ ดังต่อไปนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการจองกันการจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน เค พัท สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อน เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K Plus นะ และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ ค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับ เพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะ ข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลงนะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะ ผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ